สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวบุณยวีร์ อุ้ยดำ รหัส ศูนย์หนึ่งสาม ห้อง หกหกบชหนึ่งค่ะ วันนี้จะมานำเสนอประสบการณ์การฝึกงาน ดิฉันได้เข้าฝึกงานณธนาคารออมสินสาขาพัทลุงค่ะ งานที่ได้รับมอบหมายในการฝึกงาน หลักๆก็จะมีการเตรียมเอกสารค่ะ ถ่ายเอกสารต่างๆ การจัดเรียงเอกสาร ย่อยเอกสารชำรุด การนับเหรียญจากการฝากเงินออมค่ะ งานที่ได้ทำนะคะ ก็จะมีเขียนเช็ครับเช็คจ่ายค่ะ สอง จัดเรียงเอกสารสินเชื่อ แยกเป็นหัวข้อหลักๆ ก็จะมีสินเชื่อเคหะ สินเชื่อไทรทอง สินเชื่อธุรกิจห้องแถวค่ะ สาม นะคะ พิมพ์และตรวจสอบตัวเลขค่ะ สี่ เขียนเช็คสำรองใช้สำหรับลูกค้าในวันพรุ่งนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ ได้ไปเปิดบัญชีให้น้องๆที่โรงเรียนประภัสสรรังสิตค่ะ และได้นับเหรียญจากการฝากเงินของลูกค้าค่ะ แปด ทำลายเอกสารชำรุด ยกตัวอย่างเช่น บัญชีที่ปิดไปแล้ว หรือเอกสารที่ผิดพลาดค่ะ เก้า นะคะ แยกเช็คต่างๆค่ะ สิบ เปิดบัญชีมหาเฮงค่ะ ให้แม่ค้าตามท้องตลาดนะคะ สิบเอ็ด ค่ะ แยกระยะเวลาของเอกสารสินเชื่อค่ะ มาดูว่าเอกสารจะหมดอายุหรือยัง หรือว่าตัวไหนที่หมดอายุไปแล้วค่ะ สิบสอง นะคะ เปิดบัญชีธนาคารออมสินณวิทยาลัยเทคนิคพัทลุงค่ะ สิบสาม ได้ไปเปิดบัญชีธนาคารออมสินณโรงเรียนวัดนาท่อมค่ะ สิบสี่ ได้ไปเปิดบัญชีธนาคารออมสินณโรงเรียนวีรนาถศึกษามูลนิธิค่ะ สิบห้า จัดเรียงเอกสารลายมือชื่อค่ะ ต่อไปนะคะ ค้นหาบุคคลล้มละลายค่ะ โดยค้นหาจากบัตรประชาชนค่ะ สิบหก ค่ะ นำเอกสารสินเชื่อต่างๆใส่ซองให้เรียบร้อยค่ะ ขอบเขตในการทำงานนะคะ เข้าออกเวลาเข้าออกการฝึกงานค่ะ เข้า แปดโมงค่ะ ออก สี่โมงสามสิบนาทีค่ะ เวลาพักตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงเป็นต้นไปนะคะ ใช้เวลาพักได้หนึ่งชั่วโมงค่ะ กฎเหล็กของการฝึกงานค่ะ ห้ามเผยแพร่ข้อมูลต่างๆของลูกค้า เข้างานตรงต่อเวลาค่ะ มีความรับผิดชอบ มีวินัยในการทำงานค่ะ ขั้นตอนการทำงานนะคะ หนูจะยกตัวอย่างหลักๆเลยก็คือสินเชื่อค่ะ หนึ่ง เราก็ค้นหาสินเชื่อของลูกค้าค่ะ ว่าปิดบัญชีไปหรือยัง ถ้ายังไม่ปิดนะคะ เราก็นำมาแยกประเภทค่ะ เช่น ประเภทเคหะไทรทอง หรือธุรกิจห้องแถวค่ะ และมาจัดทำหน้าซองค่ะ และนำเอกสารต่างๆนั้นจัดซองใส่ให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็แยกวันเดือนปีค่ะ ข้อสรุปของการได้ฝึกงานค่ะ การฝึกประสบการณ์วิชาชีพของดิฉันนะคะ ก็ได้ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ ได้รับความรู้ต่างๆ ได้เรียนรู้ของการเข้าอยู่ของสังคมค่ะ ได้รู้จักบุคคลใหม่ๆ ได้กล้าแสดงออกมากขึ้น ได้เรียนรู้เรื่องสินเชื่อต่างๆค่ะ ได้ใช้เครื่องเทคโนโลยีต่างๆ เช่น เครื่องแยกเหรียญค่ะ แล้วก็เครื่องย่อยกระดาษ เครื่องถ่ายเอกสารต่างๆค่ะ จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอขอบคุณค่ะ